คะวันนี้มารับรางวัล
รับรางวัล
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับวันนี้เอ่อได้รับรางวัล Thailand's Global Star ครับก็เป็นเหมือนจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง จี คิว มอบรางวัลนี้ให้กับเอ่อให้ในงาน GQ Thailand ครับผมก็ดีใจมากๆครับรู้สึกได้รับเกียรติสุดๆเลยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับของผม
ช่วงนี้เหมือนเดินสายรับรางวัลอะไรค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับไบร์ท
ใช่ครับใช่ครับเดือนเดือนที่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเดือนที่แล้วน่าจะสามรางวัลเดือนนี้ก็อันนี้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่รับในประเทศไทยครับก็ดีใจแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีกเขาเรียกมันเป็นเหมือนกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงานที่เราทำเนี่ยมันมีคนมองเห็นแล้วมันได้รับการยอมรับแล้วมันก็มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นอีกอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจด้วยให้เราเหมือนแบบตั้งใจทำงานเพื่อจะได้แบบมอบความสุขให้กับผู้คนครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เราเดินสายรับรางวัลเลยไว้
ครับ
ถูกไหม
อะไรขอโทษครับผม
เดิน
เดินสายรับ
ไม่ค่อย
สายรับรางวัล
รางวัลทั้งใน
อ่
อ่า
ประเทศ
า
ก็ดีใจครับดีใจอย่างที่บอกคือเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาให้เกียรติให้รางวัลเราก็อยากไปแล้วอยากรับรางวัลครับจริงๆทุกๆรางวัลที่มีโอกาสได้รับมาก่อนหน้านี้ด้วยผมก็อยากไปรับรางวัลด้วยตัวเองตลอดแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเป็นปีที่ผมแบบจัดการกับคิวตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานรับรางวัลมากขึ้นครับ
เหมือนแฟนๆทำแบบตู้ให้
ครับ
รางวัลเราอะใส่เอารางวัลเราอะไปใส่
มาใส่ตู้เป็น
เติมเต็มแล้วนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมไปกดไลค์มาเหมือนกันผมรู้สึกว่าแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวผมเองคือเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบที่ออฟฟิศก็ตามเดี๋ยวผมก็คงจะหามุมที่แบบวางรางวัลที่มันแบบน่าภูมิใจพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นกราฟิกให้ก่อนก็ดูเป็นไอเดียดีครับ
ของจริงเต็มตู้หรือยัง
เต็มตู้ไหมไหม
ตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับตอนนี้ทำอยู่ครับตอนนี้ทำตู้อยู่แต่รางวัลเราเก็บไว้เป็นอย่างดีครับผม
ต้องทำตู้ใหญ่ขนาดไหนอะไว้ถ้าเดินสายรับรางวัลเยอะขนาดนี้
เออ <laughs> ผมว่าเอ่อถ้าอาจจะมีที่บ้านตู้หนึ่งที่ออฟฟิศตู้หนึ่งเลยน่าน่าน่าจะโอเคครับ
แล้วแบบวันนี้เรื่องน่ายินดีได้รับรางวัลแล้วอ่ะปีนี้จะให้รางวัลอะไรตัวเองบ้างไหมเอ่ย
ครับ จริงๆปีนี้ให้รางวัลตัวเองไปแล้วครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสเหมือนซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองคือไม่เคยไม่ได้ซื้อรถยนต์ให้ตัวเองนานมากแล้วซื้อคันแรกนี่คือเมื่อประมาณแบบปีหนึ่งเลยอะประมาณแบบห้าหกปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เหมือนได้ได้ได้ซื้อคันใหม่ให้ตัวเองก็รู้สึกว่านั่นเป็นเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไปด้วยแหละครับ
เป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุด
ชิ้นใหญ่ครับใหญ่ประมาณนึงก็ฟรีไปเหมือนกันหมายถึงว่าก็ต้องตั้งใจทำงานต่อครับติดต่องานได้ครับ
แล้วปีหน้าล่ะไว้
พี่ไบร์ทปีหน้าปีหน้าวางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ปีหน้าใช่ไหมครับเอ่อปีหน้าตอนนี้ก็จริงๆค่อนข้างแน่นๆเลยครับจริงๆปีหน้ามันก็มีเรื่องของผลงานเพลงที่เราได้วางไว้แล้วด้วยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของทัวร์ fan meeting ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคิดว่าปีหน้าสำหรับคนที่คิดถึงผลงานการแสดงก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่จะถ่ายทำในปีหน้าให้ได้ดูกันแต่คงจะแบบถ่ายปีหน้าคงจะได้ดูปีสองห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ก็คือเป็นข้ามปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆปีสองห้าก็มีบางงานที่ที่เริ่มคุยกันแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าก็เหมือนเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมตื่นเต้นที่จะทำและน่าสนุกมากๆมีงานทั้งในไทยและก็งานที่ทำกับต่างประเทศด้วยครับ
แล้วปีหน้ามีเยอะไหมคะไบร์ท
เยอะครับคิดว่าเยอะกว่าปีนี้ครับจากจากจากที่จากที่เห็นแบบตารางหรือว่าเห็นเห็นคิวแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าปีหน้าน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายๆที่เลยแล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปทัวร์ที่ที่มันแบบอาจจะไกลออกจากนอกเอเชียไปด้วยอะไรเงี้ยครับกำลังกำลังมองหาโอกาสอยู่ครับ
แสดงว่าปีหน้าก็คือทุ่มเทกับการทำงานอีกเช่นเคย
เช่นกันครับปีหน้าครับก็เรื่องการทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาของการทำงานครับอายุยี่สิบหกเนาะแต่ว่าก็ คิดว่าปีหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะมีเวลาที่จะได้กลับมาดูแลเหมือนรูปร่างหรือว่ามีเวลาให้กับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามากขึ้นรู้สึกห่างเหินจาก กีฬาเหลือเกินอยากกลับไปเตะบอลอยากกลับไปต่อยมวยเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็วันก่อนเราก็ไปเตะบอลกับเพื่อนมาเพื่อนกราฟ
อ่าครับ
โอ้โหหอบเลยครับผมลงสามนาทีแล้วผมก็มานั่งแล้วผมก็
เปลี่ยนตัวบ่อยมาก
เปลี่ยนตัวบ่อยมากใช่ครับ ไหวแค่นั้นครับช่วงนี้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะกลับมาครับเดี๋ยวไบร์ทจะกลับมาแน่นอนครับไบร์ทที่เป็นนักกีฬาครับตอนนี้ไบร์ทเป็นนักเอ่อ นักทำงาน
เออ
ครับ
เราก็แบบหา part คอนเสิร์ตด้วย เราก็ตามใจเพื่อนเราน่าดูเหมือนกันนะเลือกเพลง
ใช่ครับ ใช่ใช่ตามใจเลยครับคือเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานของเขาเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะง่ายๆเราอยากจะไปช่วยเขาอยากจะไป เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะไปไปสร้างความสุขให้เขาแล้วก็แฟนๆของเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็ตามใจครับตามใจเพื่อนมากๆครับ
จริงๆเหมือนชิลๆพักผ่อนหรือว่ายิ่งแบบว่า
ครับ
งานหนักเลยที่ไปงานนี้มา
ก็ไม่ไม่หนักนะครับผมว่าผมผมชอบร้องมาทำเพลงแหละครับก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขดีแฟนๆกลัฟก็น่ารักให้การตอบรับดีแล้วก็จริงๆการไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบตกระชับมิตรมากกว่าก็ทุกคนก็เหมือนมามา enjoy กันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหวิ่งไล่จริงจังกันคือเตะกันสิบห้ากี่นาทีนะสามสิบนาทีไม่มีการฟาวล์กันเกิดขึ้นเลยนะครับทุกคนเล่นกันแบบว่ามิตรภาพสุดๆครับ
แล้วอย่างงานไบร์ทไบร์ทจะชวนกลัฟมาปะคะ
ครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
เน่ แสดงว่ามีแวว มีแววหรือเปล่านะ
แต่ว่าสนุกสนุกแน่นอนครับงานผมก็คือเขาเรียกอะไรตอนนี้ก็
ขายขายขาย ขายแล้วขาย
ตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ซ้อมดนตรีเราซ้อมดนตรีกันหนักมากเราซ้อมโชว์กันหนักมากอะไรเงี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันในงาน fan meeting นี้แน่นอนครับ
มันจะเป็น feel แบบไหนคะไบร์ท
เป็นเอ่อจริงๆชื่องาน Home Party ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็จะมีความอบอุ่นสบายๆแล้วก็จริงๆผมรู้สึกว่า ทุกคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่า สำหรับงานนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นอีกหลายๆอย่างเหมือนกันครับ
เช่นอะไรนะคะ
ก็ต้องไปรอดูครับ
เออ spoil ได้ไหม
เกสเออ spoil
มี guest มี guest แน่นอนครับมี guest หลายคนครับ
เราจะชวนกราฟไปไหมชวนเขาคืนไหมทีนี้
เพิ่งจะถามเมื่อกี้เอง
ไม่เราดูเรา
พี่ไม่ได้ดูของวันนั้นไปชนะต่อ
นอกจากกลัฟแล้วมีใครที่แบบเออเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
มีคนที่จริงๆมีมีมี guest ที่ไม่เคยร่วมขึ้นเวทีกับผมมาก่อน
อ่า
ครับเดี๋ยวลองดูกัน
แต่ว่าเคยร่วมงาน
ไม่แน่ใจ
มี guest ผู้หญิงไหมคะ
guest ผู้หญิงมีครับ
เอ
แต่เดี๋ยวรอดู
เป็นพี่เบลหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
แต่ว่าแต่มันก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์ของปาร์ตี้แน่นอนครับเดี๋ยวรอดูครับ
แล้วเรามีธีมไหมอ่ะ มีแบบว่าอยากให้แฟนๆแบบ
การแต่งตัวเหรอ
อ่า
จริงๆผมว่าพอเป็นงาน home party ก็ไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายก็คิดซะว่าได้ชุดนอนก็ได้ไม่ติดเลยครับผม happy ครับอยากเห็นเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ต้องมาด้วยเสื้อแอปโปรสิ
<laughs> ได้เลยครับสไตโต้ก็ดีครับ
พี่ไบร์ทมีแผนจะแบบอยากจะไปแบบว่าดูบงดูบอลอังกฤษบ้างไหม
อ๋อก็จริงๆถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าช่วงที่ไป คืออาศัยช่วงที่ Burberry เขาชวนไปดู London Fashion Week ครับถ้าเกิดมีเวลาก็เดี๋ยวก็จะไปดูบอลแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มี plan ว่าแบบจะไปเที่ยวเองจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าปีหน้าก็
อ่า
จริงๆมีถามที่เหมือนกันว่าแบบผมสามารถแบบหายไปสักสิบวันไปไกลๆได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาอ๋อไม่มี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 ใช่ใช่
เพราะเราตั้งใจทำงาน
ครับครับ
ได้มากสุดกี่วัน
ผมไม่รู้เลยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็อาจจะมีแบบ ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ต่างประเทศอาจจะยังยากอยู่ครับเพราะงานค่อนข้างแน่น
แต่ถ้าสมมติว่าไปงานแล้วมีโอกาสแวะ ก็จะแวะไป
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่เราอาศัยเที่ยวตอนทำงานมากกว่าครับเหมือนอย่างปีล่าสุดก็ที่ได้พาแม่เที่ยวก็ต้องขอบคุณงานทุกๆงานที่ให้ผมได้ไปต่างประเทศผมก็พาแม่ไปไปเที่ยวด้วยกัน
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
อ่าไบรท์ไบรท์เป็นตัวแทนอวยพรปีใหม่ไปเลยทีเดียวลูกอ่ะห้าสี่สามสองอ่ะไปจ้าอวยพรปีใหม่จ้า
โอ้ได้เลยครับ ครับผมก็ ครับผม Merry Christmas and Happy New Year นะครับสำหรับช่วงเทศกาล
อ่า
festive แบบนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนที่ไปเที่ยวนะครับ ขอให้ทุกคนเอ่อไม่ประมาทในการเดินทางนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผมหรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับครอบครัวที่บ้านครับแล้วก็ในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใครที่อยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จในปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทุกคนสำเร็จทุกๆอย่างที่คาดหวังกันไว้เลยครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่เขาเรียกอะไร the best ever ของทุกคนเลยสำหรับปีหน้าครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไบรท์